สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะฮะวิธีการสร้างรายได้และขยายตลาดกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า moomall สมัครสมาชิกนะครับมี 2 รูปแบบนะ รูปแบบที่ 1 ก็คือเป็น Pacer นะฮะหรือว่านักธุรกิจนั่นเองนะครับ ก็ซื้อสินค้าให้ครบ 120 MP ขึ้นไปในเดือนนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เราก็จะสามารถ qualify ตำแหน่งที่เรียกว่า Junior Pacer นะ ก็สามารถแนะนำสมาชิก แล้วก็สามารถมีรายได้ในโครงสร้างของแผนธุรกิจ ต้องมีอายุเกิน 18 ปีขึ้นไป และอีกวิธีหนึ่งก็คือสมัครเป็น User นะฮะซื้อกินซื้อใช้ปกติได้โหลดแอปขึ้นมา แล้วก็สามารถสมัครแล้วก็ซื้อกินซื้อใช้ปกติได้ อายุเนี่ยไม่จำเป็นต้องถึง 18 ก็ได้ก็สามารถสมัครได้ จะสามารถขยายตลาดไปได้ในทุกประเทศที่เปิดทำการเลย แล้วก็ปลดล็อกรับแผนรายได้นะในข้อ Building Bonus แล้วก็ Sharing Bonus ทันทีนะสามารถรับรายได้ทั้งหมด 6 ช่องทางที่แผนรายได้ให้เรารับได้ 120 เนี่ยฮะมาจากไหนนะก็มาจากที่เราเนี่ยไปซื้อกินซื้อใช้ปกตินะในชีวิตประจำวันของเรา เช่น ซื้อของสดซื้อผักซื้อข้าวสารอาหารแห้งก็อาจจะไปซื้อในฟู้ดแลนด์นะครับเพราะว่ารับจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน moomall แล้ว หรือว่าเราจะไปใช้การบริการอาจจะไปสปานะครับไปทำผมนะครับหรือว่าไปพักโรงแรมหรือไปกินอาหารเนี่ย point ที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปใช้แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมารักษาโครงสร้างแผนรายได้ของธุรกิจmoomallได้นั่นเอง แผนจ่ายผลตอบแทนนะประกอบไปด้วย 6 ช่องทางดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ building bonus เป็นแผนที่ทำให้ได้สร้างเครือข่ายได้อย่างง่ายดายนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือ sharing bonus นะครับเป็นแผนที่รองรับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ข้อที่ 3 boosting bonus นะครับเป็นแผนที่ช่วยให้มีรายได้สูงสุดได้ 6-7 หลักได้อย่างรวดเร็วนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ engage bonus นะเป็นแผนรายได้จากการสร้างทีมที่มีเปอร์เซ็นต์จ่ายสูงในชั้นลึก แล้วก็ข้อ 5 นะฮะ additional performance team bonus เป็นแผนรับที่ให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเมื่อขึ้นตำแหน่ง double triple แล้วก็ global ambassador ข้อ 6 นะครับ one time bonus นะเป็นเงินรางวัลโบนัสพิเศษ เมื่อขึ้นตำแหน่ง ambassador และ qualify 3 เดือนติดต่อกันนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ เป็น building bonus นะการสร้างเครือข่ายอย่างง่ายดายมี 3 ระดับนะครับลำดับที่ 1 ก็คือ junior pacer ลำดับที่ 2 คือ senior pacer ลำดับที่ 3 คือ executive pacer เราจะรับรายได้จากเงื่อนไขก็คือ เราจะต้องซื้อสินค้าสะสมคะแนนนะ Mo Point นะฮะให้ครบ 120 MP โดยการทำคุณสมบัติเพียงครั้งเดียวในเดือนนั้นๆนะครับแล้วก็จะสามารถแนะนำแบบก้าวหน้าเมื่อแนะนำคนใหม่ แนะนำคนที่ 1 รับ 40%แนะนำคนที่2เนี่ยรับ 50%แนะนำคนที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยเราจะรับได้ 60%นะครับรับรายได้ในชั้นที่ 1 ไปตลอดโดยไม่ต้องรักษายอดนะครับตอนที่เราเข้าเนี่ยฮะเราไม่รู้เราจะต้องซื้อของประมาณ 1,000 ถึง 5,000 นะครับเราไม่รู้ว่าเราต้องซื้ออะไร เพราะว่าสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยให้ GP ไม่เท่ากัน หรือว่าให้กำไรไม่เท่ากัน เราก็ต้องดูว่าเราซื้ออะไร เราซื้อน้อยเราก็ได้ point เยอะ ถ้าเกิดว่าเขาให้กำไรน้อย เราซื้อเยอะแต่ได้ point น้อยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยตอนออกเนี่ยเรารู้แล้วว่า 1 MP เท่ากับ 4.35 บาท สมมุติตัวเราไปแนะนำเพื่อนเราจะได้คนแรกใน40 คนที่ 2 50 แต่พอคนที่ 3 ไปแล้วนะก็คือ 60 ตลอดไปแล้วนะครับรายได้ของ Building นะครับในขั้นที่2นะครับเงื่อนไขนะครับตัวเราไม่ต้องรักษายอด MP แล้วนะครับ120 MP ไม่ต้องรักษายอดแล้วนะครับมีการแนะนำนะครับ JP ติดตัวสะสมเพิ่มให้ครบ 5 คน รับรายได้ตั้งแต่ชั้นที่ 2 เป็นต้นไปเพิ่มอีก 15% หยุดรับรายได้เมื่อชนกับตำแหน่ง SP ในสายงานนั้นนะครับดูโครงสร้างของ SP นะครับหรือ Senior Pacer ตัวเรานะครับแนะนำเพิ่มมาเป็น 5 คนนะครับและเพื่อนของเรานะครับที่เราแนะนำมาคนแรกของเรานะเขาไปแนะนำเพื่อนของเขาเพิ่มมานะครับในชั้นที่ 2 ซึ่งเขาเป็น JP เหมือนกันก็คือซื้อกินใช้ 120 MP เหมือนกัน เราก็จะได้รับเพิ่มในอีก 15% นะครับแล้วก็แนะนำเพิ่มมาอีกกี่คนเราก็รับ 15% นะครับของคนนี้นะครับแต่สังเกตไหมครับพอมีตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเดียวกับเราก็คือ SP เหมือนกันนะฮะเราก็จะหยุดรับรายได้ในช่องทางนี้เช่นเดียวกันนะครับมาดูลำดับที่ 3 นะครับเขาเรียกว่า EP นะครับหรือ Executive Pacer นะครับเงื่อนไขเช่นเดียวกันนะครับก็คือตัวเรานะไม่ต้องรักษายอด MP 120 MP แล้วนะครับและการมีตำแหน่งนี้นะฮะจะต้องมี SP นะที่เป็น frontline หรือสายลึกก็ได้นะครับให้ครบ 3 สายงาน รับรายได้ชั้นที่2ใน 15% นะก็รับเพิ่มในชั้นที่ 3 นี้อีก 25% นะครับแต่ละชั้นที่ลึกลงไปเรื่อยๆ ก็คือคนที่เป็นชั้นที่ 2 แนะนำไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะรับจนกว่าตำแหน่งจะ EP จะมาชนกัน เราก็จะหยุดรับรายได้จากช่องทางนี้เช่นเดียวกันนะครับมาในส่วนของรายได้ข้อที่ 2 นะครับที่ชื่อว่า Sharing Bonus เป็นแผนจ่ายปันผลรองรับนะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะร้านค้าสถานบริการนะเงื่อนไขนะครับร้านค้าและสถานบริการที่เข้าร่วมนะต้องได้รับการพิจารณาและทำสัญญาจากmoomallและทำการสะสมคะแนน 120 MP ให้ครบภายในเดือนนั้นๆ เพื่อดำรงตำแหน่งที่เป็น JP นะร้านค้าและสถานบริการจะได้รับปันผลที่ 90% ของ MP รายได้ที่เกิดอีก 10% เนี่ยฮะจะถูกแบ่งปันผลให้กับตำแหน่ง 2 ตำแหน่งข้างบนนะระดับละ 5% นะครับก็คือ EP และ SP นั่นเองนะครับในข้อที่ 3 นะครับเขาเรียกว่า Boosting Bonus นะหรือว่าเป็น Fast Start นั่นเองนะครับรายได้จากการแนะนำนะครับเงื่อนไขต้องอัปเกรดคุณสมบัติของตัวเองนะให้เป็น VIP Code เช่นเดียวกันนะและสะสมเพียงครั้งเดียวในเดือนนั้นๆมี 2 ไซส์นะก็คือไซส์แรกนะคือ 500 MP รับรายได้ในค่าแนะนำเนี่ยลึกลงไป 3 ชั้นนะชั้นที่ 1 10% ชั้นที่ 2 20% ชั้นที่ 3 20% ส่วนไซส์ที่2นะก็คือ 1,000 MP นะครับสามารถรับรายได้นะลึกลงไปถึง 5 ชั้นนะชั้นที่ 4 เพิ่มมา 20% และชั้นที่ 5 อีก 30% รับลึกลงไปถึง 5 ชั้นนะแผนรายได้ข้อนี้นะฮะมีไว้สำหรับคนที่สร้างทีมและมีองค์กร แล้วก็คนที่อยู่ใต้องค์กรของเรา เขาก็จะทำเหมือนกับเรา ผมยกตัวอย่างในสไลด์ที่ 2 นี้นะสมมตินะตัวเราแนะนำติดตัวเนี่ย1ถึง7คนขึ้นไปนะตัวเรานะก็คือต้องทำ VIP code ทำครั้งเดียวนะฮะตลอดชีวิตเราเลยนะครับ500 MP นะหรือ 1,000 MP นะครับเลือกทำนะถ้าสมมติเดือนนี้เราทำ500นะเดือนหน้าเราไปทำอีก 500 ก็ได้ก็จะเป็น 1,000 MP นะครับหรือว่าเราทำครั้งเดียวเลยก็ได้ 1,000 MP นะครับหลังจากนั้นนะฮะเดือนถัดไปนะหรือว่าเดือนเดือนนะมีใครที่ทำนะฮะ VIP code ใต้รหัสของเรานะ point ก็จะขึ้นเรานะตามชั้นตามนี้เลยนะ ชั้นที่ 1 10%นะชั้นที่2เนี่ย20%ชั้นที่3เนี่ย20%ชั้นที่ 4 20%ชั้นที่5เนี่ยถึง 30%เลย เราก็ไม่รู้นะครับว่าคนที่เข้ามาอยู่ใต้สายงานเราเนี่ยเขาจะทำ VIP code เมื่อไหร่ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำรอไว้นะเพราะเขาทำเมื่อไหร่รายได้ก็จะขึ้นเราเลย แล้วก็ทำครั้งเดียวนะครับอยู่ไปตลอดชีวิตเรา ในส่วนของรายได้ข้อนี้นะก็ทำให้เราสามารถมีรายได้ 6 หลักได้เลยนะครับภายในเดือน 2 เดือนเท่านั้นเองนะครับเป็นรายได้ที่ดีมากนะครับสำหรับข้อนี้นะครับข้อที่ 4 เป็น Engage Bonus ข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ผมตื่นเต้นมากแล้วก็ชอบมากเลยนะเป็นการขยายตลาดจ่าย 7 ชั้นลึกรวม 80% เงื่อนไข Pacer ทุกคนต้องรักษายอดส่วนตัว 120 MP ต่อเดือน และแนะนำ frontline ติดตัวรักษายอด 120 MP ครบ 7 สายงาน หรือทีมสายลึกรักษายอด 120 MP ครบ 7 สายงาน รับรายได้ตามชั้นลึกตั้งแต่ 5% ถึง 20% รวมทั้งสิ้น 80% ดังนี้ ตัวเราแนะนำติดตัวเราทั้งหมด 7 คนแนวกว้างคือ 7 คน เราจะสามารถรับลงในแนวดิ่งนะครับได้อีก 7 ชั้นลึก ชั้นที่1นะที่เราแนะนำตรงเองนะก็คือ 5% ชั้นที่2นะครับ 10% นะครับชั้นที่ 3 10% ชั้นที่ 4 10% ชั้นที่ 5 10% ชั้นที่ 6 15% ที่ 7 20% นะครับรวมเป็น 80% นะครับผมจะให้ดูภาพนี้จะชัดกว่านะครับ สมมุตินะครับตัวเราแนะนำเพื่อนของเราสมาชิกของเราที่เราส่งลิงก์ให้เขาสมัครนะครับ แล้วอยู่ใต้สายงานเราทั้งหมดเลยนะ ทุกคนเนี่ยจะเกิดการกินใช้ 120 MP ทุกคนเลยนะถามว่า 120 MP เนี่ยมันไปสร้างภาระเพิ่มให้เขาไหมนะครับ มันไม่ได้ไปสร้างเพิ่มให้เขาเลยนะ เพราะว่ามันคือชีวิตปกติของเขาที่เขาซื้อกินซื้อใช้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสินค้าหรือว่าเป็นธุรกิจ network อย่างอื่นที่ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง เราต้องถูกบังคับให้ซื้อสินค้านั้นๆตาม PV ที่เขากำหนด แต่ตัวนี้มันไม่ถูกกำหนดจากสินค้าใด ๆ เลย เราไปกินอาหารนอกบ้าน หรือเราไปซื้อของในฟู้ดแลนด์เราไปฟิตเนสเราไปสปา เราไปรับรองลูกค้าอย่างเงี้ยรายได้ที่เกิดขึ้นจากการรักษา point ของเรา มันก็จะทำให้เกิด 120 MP ทุกเดือนเลย ซึ่งมันไม่ได้เป็นภาระเลยเฉลี่ยแค่เดือนละ 5,000 เท่านั้นเอง ซึ่งปกติชีวิตของเราหนึ่งครอบครัวมันใช้เกินอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เลยเป็นรายได้ที่เสถียรนะฮะได้เห็นไหมครับว่าแผนที่เนี่ยจงใจที่จะจ่ายเราก็คือว่าเราแนะนำตรงเองเนี่ยฮะบริษัทจ่ายแค่ 5% เองในชั้นแรก เพราะเขารู้ว่าคนที่เราแนะนำเองเนี่ยมันไม่เยอะนะครับ แต่เขาไปจ่ายในชั้นที่7เนี่ยถึง 20% เลย รายได้จากคนจำนวนมากไปอยู่ในชั้นที่ลึกนั้นเนี่ยบริษัทจ่ายในชั้นที่ลึกมากเนี่ยแสดงว่าเขาจงใจจ่ายเพราะเขารู้ว่าคนในอยู่ชั้นลึกเนี่ยมันมากนั่นเองนะครับนั้นเนี่ยแผนรายได้ที่เนี่ยก็คือให้เห็นบุคลิกของเจ้าของ หรือว่านิสัยใจคอของเจ้าของแพลตฟอร์มนะต้องการที่จะจ่ายเราและต้องการให้เรามีรายได้ เพราะเขาไปจ่ายในชั้นลึกเนี่ยเยอะทำให้เรามีรายได้เยอะผมให้ดูตรงนี้นะครับสมมุตินะครับตัวเรานะแนะนำ7คนแต่ 7 คนของเราเนี่ยไปแนะนำได้ชั้นละ 4 คนต่อเดือนก็ได้นะชั้นละ 4 คนนะครับ7แต่4เอา 120คูณ4เข้าไปก็ 840 คูณ 5% ในชั้นนี้นะที่เราแนะนำเองนะคูณ 4.35 ได้ 183 ไม่เยอะนะครับแต่พอไปดูที่ชั้น 6 7 แตก 4 แตก 4 ไปเรื่อยๆ แค่ 6 ชั้นเนี่ยจะมีสมาชิกเพิ่มมาถึง 7,168 คนนะครับรวมนะฮะคูณที่ 120 MP นะครับเท่ากับ 860,160 MP นะคูณ 15% ในชั้นที่ 6 คูณ 4.35 บาทเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถมีรายได้ 6 หลักแล้วนะ 561,254 บาทเลยในชั้นที่ 6 นี้เองนะเห็นไหมครับว่าเราสามารถมีรายได้ 6 หลัก และสามารถมีรายได้ที่จะมาทดแทนนะฮะธุรกิจอย่างอื่นหรือว่างานที่เราเคยทำได้ จากการเอารายจ่ายของเพื่อนเราหรือว่าตัวเราเนี่ยมาเป็นรายได้เนี่ยฮะที่ผมพูดเสมอว่าคือสร้างธุรกิจจากมือเปล่า ไม่ต้องลงทุนใดๆเลย เกิดจากภาระที่เรากินใช้ปกติและเกิดกลับมาเป็นรายได้ได้ และสามารถมีรายได้หลักแสนหลักล้านได้ นี่มันคือสุดยอดแพลตฟอร์ม สุดยอดของแผนรายได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นข้อที่ผมตื่นเต้นแล้วผมก็มองเลยนะครับว่ามันคือ passive income ที่เราจะสามารถหยุดได้เมื่อเราอยากหยุด เพราะทุกคนต้องกินต้องใช้อยู่แล้ว นั้นแผนข้อนี้ดีมากๆครับ มาดูนะฮะ Engage Ranking เงื่อนไขการขึ้นตำแหน่งใช้เพียง 2 สายงานขึ้นสู่ตำแหน่ง สายงานที่มีคะแนนสูงสุดจะนับเป็น 1 สายเรียกว่า Strong Leg รวบสายตั้งแต่สายที่ 2 สายที่ 3 ที่ 4 เป็นต้นไปรวมเป็นสายที่ 2 ได้นะเรียกว่า Freedom Leg หรือว่าสายอิสระนั่นเอง ตำแหน่งมีทั้งหมด 7 ตำแหน่ง ตำแหน่งเริ่มต้นที่ว่า Senior Band Pacer ต้องมีสายใหญ่เนี่ย25,000 MP สายที่เป็นสายอิสระเนี่ยก็คือ 25,000 MP เช่นเดียวกัน แต่ถ้าสมมติว่ายอดไม่ถึง 25,000 ก็ไปสามารถไปยืมสายที่ 3 สายที่ 4 มารวมให้เป็น 25,000 ก็ขึ้นตำแหน่งนี้ได้เลย ตำแหน่งสูงสุดเรียกว่า Ambassador สายใหญ่สุดเนี่ยก็คือต้องมี 3 ล้าน MP สายรองนะสายอิสระก็คือมี 3 ล้าน MP เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสายอิสระเนี้ยไม่พอ สมมติว่ามีแค่ 2 ล้าน ก็สามารถไปยืมสายที่ 3 สายที่ 4 สายที่ 5 มาให้เป็น 3 ล้านได้ก็ขึ้นตำแหน่งนี้แล้วนะครับ คือตำแหน่งสูงสุดในแผนได้ก็คือ Ambassador นะครับ เรามาดูกันในข้อที่ 5 Additional Performance Team มี 3 ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 เรียกว่า Double Ambassador เงื่อนไข Pacer ทุกคนต้องรักษายอดส่วนตัว 120 MP สายงานที่ 1 มีคะแนน 3 ล้าน MP สายงานที่ 2 มีคะแนน 3 ล้าน MP สายงานที่ 3 รวบสายรวมทั้งคะแนนตั้งแต่สายที่ 3 เป็นต้นไปให้ได้คะแนนรวม 100,000 MP และต้องทำคุณสมบัติดังกล่าวติดต่อกัน 3 เดือน ก็จะสามารถรับรายได้เพิ่มในชั้นที่ 3 เพิ่มจาก 10% เป็น 13% ชั้นที่ 4 เพิ่มจาก 10% เป็น 13% ชั้นที่ 5 เพิ่มจาก 10 เป็น 13% เช่นเดียวกัน รับเพิ่มใน 3 ชั้นนี้อีก 9% นะครับ จาก Engage ที่จ่ายไปแล้ว 80% แล้วก็มารับเพิ่มในตำแหน่งที่เพิ่มเข้ามานี้ในสายที่ 3 อีก 9% นะครับ ก็จะเป็นรายได้เพิ่มในตำแหน่งนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างรวมรายได้ของ Double Ambassador สมมุตินะครับ ชั้นที่ 1 7 คนที่เราแนะนำติดตัวเรามา ทุกคนเนี่ยกินใช้ 120 MP คูณ 5% ในชั้นที่เราแนะนำเอง คูณ 4.35 เราจะได้ประมาณ 183 บาทเองในชั้นที่ 1 นะครับ มาดูชั้นที่ 6 ดีกว่าน่าสนใจ ก็คือ 7 แตก 7 ไปเรื่อยๆนะครับ ในชั้นที่ 6 เนี่ยเราจะมีสมาชิกถึง 21,875 คนนะคูณ 120 MP นะคูณ 15% นะคูณ 4.35 เราสามารถมีรายได้ 7 หลักในข้อนี้ได้เลย คือสามารถมีรายได้ 1,700,000 นะ 12,813 บาทในข้อนี้เลย และชั้นที่ 7 เห็นไหมครับว่าเรามีสมาชิก 7 แต่ 7 ไปเรื่อยๆนะมี 109,375 คนนะคูณ 120 MP คูณ 20% ในชั้นนี้เลยนะครับคูณ 4.35 บาท เท่ากับ 11,418,750 บาทในชั้นนี้เลย เราสามารถมีรายได้แบบนี้เลย แล้วก็รายได้รวม 13 ล้านบาทต่อเดือนแล้วนะครับเฉลี่ยนะนี่คือรายได้รวมของตำแหน่ง Double Ambassador ที่เราจะสามารถรับรายได้ได้นะมาดูในตำแหน่งที่ 2 กันนะคือ Triple Ambassador เงื่อนไขเช่นเดียวกันกับ Double นะครับก็คือ Pacer ทุกคนนะต้องรักษายอดส่วนตัว 120 MP สายงานที่1นะต้องมีคะแนน 3 ล้าน MP สายงานที่ 2 ต้องมีคะแนน 3 ล้าน MP สายงานที่3นะต้องมีคะแนน 100,000 MP สายงานที่4นะรวบสายรวมคะแนนตั้งแต่สายที่ 4 เป็นต้นไปให้มีคะแนนรวมได้ 100,000 MP ต้องทำคุณสมบัติดังกล่าวนี้ติดต่อกัน 3 เดือนก็จะสามารถรับรายได้เพิ่มในส่วนของสายที่ 4 เพิ่มอีก 100,000 เนี่ยจะรับเพิ่มในชั้นที่ 6 เพิ่มมาอีก 3% จากเดิม 15% เป็น 18% เช่นเดียวกันก็จะมีรายได้เฉลี่ยก็ประมาณ 13 ล้านบาทต่อเดือนนะครับก็เป็นรายได้ที่ดีทีเดียวในข้อนี้นะครับเรามาดูตำแหน่งที่ 3 ที่ชื่อว่า Global Ambassador เงื่อนไข Pacer ทุกคนต้องรักษายอดส่วนตัว 120 MP สายงานที่ 1 ต้องมีคะแนน 3 ล้าน MP สายงานที่ 2 ต้องมีคะแนนที่ 3 ล้าน MP สายงานที่ 3 ก็ต้องมีคะแนน 100,000 MP สายงานที่ 4 ก็ต้องมี 100,000 MP สายงานที่ 5 สามารถรวบสายรวมคะแนนตั้งแต่สายที่ 5 เป็นต้นไปให้มีคะแนนรวมได้ 100,000 MP ก็สามารถขึ้นตำแหน่งนี้นะแล้วก็ต้องรักษาคุณสมบัติดังกล่าวติดต่อกัน 3 เดือน มีรายได้เพิ่มมานะครับในชั้นที่ 7 เนี่ยเพิ่มมาจาก 20 เป็น 23% แล้วก็สามารถรับรายได้รวมๆกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 15 ล้านบาทต่อเดือนแล้วในตำแหน่งนี้ซึ่งเป็นรายได้ที่มั่นคงแล้วเพราะถือว่าถ้ามองในเรื่องของการทำธุรกิจเราต้องลงทุนเท่าไหร่เราถึงจะมีรายได้ที่เป็น net profit ที่ 15 ล้านบาทต่อเดือนได้ แต่moomallเนี่ยสามารถทำให้เราได้จากรายจ่ายของเราของทุกคนนะฮะรวมๆกันแล้วเกิดเป็นรายได้แบบนี้ได้ นี่คือความสุดยอดเลยนะครับ สรุปนะครับแผนรายได้แล้วก็ตำแหน่งสูงสุดของmoomallเนี่ยฮะก็คือเราต้องสร้างสูงสุดคือ 5 สาย และวางติดตัวขั้นต่ำก็คือ 7 สายงานนะก็แนะนำว่าเป็น 10 สายงานก็ได้ 10 สายงานขึ้นไปเนี่ยก็แปลไว้นะเพื่อให้เกิดการทำตำแหน่งได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แผนที่นี่นะทำไม่ยากเลย เพราะว่าทุกเม็ดก็คือเก็บมาให้เราไม่ได้ตัดทิ้งไปเลยแม้แต่พอยเดียวนะครับเป็นแผนที่น่าสนใจมากนะครับ อันนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อ 6 one time bonus จะได้รับโบนัสเงินสดสด 1,827,000 บาท โดยการทำคุณสมบัติ Ambassador ตำแหน่งสูงสุดในแผนรายได้นั่นเองนะครับ แล้วก็รักษาขาใหญ่ที่สุดที่เป็นขาหลักก็คือ 3 ล้าน MP แล้วก็สายที่2นะสายอิสระรวบกันให้เป็น 3 ล้านนะครับ และก็รักษายอด 6 ล้านนี้ติดต่อกัน 3 เดือนนะก็จะสามารถ qualify one time bonus ได้เป็นของขวัญสามารถที่จะเอาไป เป็นของขวัญก้อนโตนะฮะเอาไปซื้อบ้านซื้อรถได้นะครับนี่คือสิ่งที่moomallให้นะครับเป็นโบนัสให้กับเรา และ 5%ที่เหลือจากจ่ายในตำแหน่งพิเศษ 3 ตำแหน่งนั้นไปแล้ว จ่ายใน Engage ไป 80% นะฮะแล้วก็มาจ่ายใน Double Ambassador Triple Ambassador และ Global Ambassador เนี่ยอีก 15% นะเหลืออีก 5%ก็คือเป็นทริปท่องเที่ยวให้กับสมาชิกที่ qualify ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวก็จะมีประชาสัมพันธ์ว่าตำแหน่งไหนบ้างที่จะได้ไปท่องเที่ยวตามงบประมาณที่เราจัดสรรไว้ให้นะก็ดีมากๆเลยนะครับเพราะการท่องเที่ยวมันก็คือสิ่งที่พวกเราอยากไปอยู่แล้วนะนี่คือรายได้ทั้งหมดของmoomallคิดว่าทุกท่านเนี่ยฟังแล้วก็คงตื่นเต้นแต่ถ้าอยากรู้ว่าเราจะสามารถที่จะมีรายได้แบบนี้ได้อย่างไรนะก็ขอให้ติดต่อนะคนที่ส่งลิงก์นี้ให้ท่านนะครับแล้วก็ติดต่อประสานงานกับเขานะครับว่าอยากมาเรียนรู้อยากที่จะมาทำธุรกิจในmoomallต้องทำอย่างไรบ้างเขาหวังดีนะฮะเขาถึงส่งคลิปนี้ให้คุณนะครับก็รีบติดต่อเขากลับมานะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านสามารถที่ท่านเห็นโอกาสแล้วก็สามารถสร้างธุรกิจได้นั่นเองก็ขอบคุณมากนะครับที่สนใจแล้วก็รับฟังจนจบครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ